คนไหนที่ในกระเป๋าตังค์ที่แต่งงานแล้วมีรูปภรรยาในกระเป๋าตังค์ครับ เอามารับ gift set จากพระอาจารย์ได้เลยครับ เอามาเลยครับเดี๋ยวรับ gift set ไปได้เลยครับ มีปะวะ แล้วกูจะรู้ไหมวะ อ๋อไม่มีคนไหนพกรูปภรรยาคนนั้นจะเจริญก้าวหน้าครับ รูปภรรยาเนี่ยจะเป็นรูปแห่งแรงบันดาลใจแห่งแรงบันดาลใจขลังกว่ารูปพระอีกนะครับใครที่มีมาเอารับ gift set จากพระอาจารย์ไปได้เลยครับพระประธานที่โบสถ์วัดสะเกษ พระประธานครับ นะ เอาไม่ได้ครับต้องรูปภรรยาเท่านั้นนะครับ คุณโยมครับผู้ชายคนไหนที่พกรูปภรรยาเนี่ยส่วนมากเขาจะ ไม่ค่อยมีความทุกข์มาก และในหนึ่งในนั้นโยมผู้ชายคนไหนที่พกรูปภรรยาจะเป็นค่อนข้าง ออกไม่ได้ต้องพกครับต้องพกเท่านั้นละครับ นะ ทางนู้นเป็นอะไรกันครับเอาโยมพกเหรอครับไหนดูที่โยมโอ้โหประเสริฐสีแท้ เดี๋ยวรับ gift set จากพระอาจารย์ได้เลยครับเอาทั้งหมดสาธุพร้อมกันสาธุผู้ชายคนไหนที่พกรูปภรรยาเขาจะไม่ค่อยมีความทุกข์สังเกตไหมครับไม่ค่อยมีความเครียดมากเท่าไหร่นะครับ เพราะทุกครั้งที่มีความเครียดแกจะหยิบรูปภรรยามาดูครับแล้วก็บอกกับตัวเองว่าตราบใดที่ฉันยังทนอยู่กับเธอได้ ไม่มีอุปสรรคอะไรในชีวิตกูจะต่อสู้ไม่ได้อีกแล้ว มึงนี่แหละหนักที่สุดในชีวิตกูแล้ว กูยังอยู่ได้เลย อุปสรรคเรื่องอื่นเล็กน้อยโยม มันมีหนักกว่านี้อยู่ใช่ไหมโยม พระอาจารย์รู้ว่าโยมคิดอย่างนี้อยู่ พระอาจารย์จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเสร็จจากนี้ไปเคลียร์กันเอาเลยนะโยมนะ ซึ่งเขาวิจัยเรียบร้อยแล้วว่าหญิงที่มีอายุประมาณสัก30ปลายๆจะเข้า40ฮอร์โมนในร่างกายจะวิปริตอารมณ์จะวิปลาส หนึ่งจะขี้บ่นมากขึ้นหนึ่งจะชอบขี้บ่นสองฟุ้งซ่านรำคาญใจเริ่มมาเข้ามาแล้วครับแตกต่างจากโยมผู้ชายนะครับโยมผู้ชาย30ปลายจะเข้า40ฮอร์โมนในร่างกายวิปริตอารมณ์วิปลาสเหมือนกันแต่ห้วงอารมณ์ของโยมผู้ชายนั้นจะกลับไปเป็นหนุ่มรอบสอง ถ้าแม่บ้านคนใดถ้ามีผู้ชายเข้าสู่วัยนี้ขอให้รับรู้ว่าเรามีลูกชายเพิ่มอีกหนึ่งคน มีลูกอะไรหนึ่งโยมผู้ชายท่านนี้จะไม่ชอบอะไรที่ซ้ำๆซากๆน่าเบื่อหน่ายใช่ไหมโยม น่ะเห็นไหมครับเขายืนยันกับพระอาจารย์เรียบร้อย ภาษาอังกฤษเขาเรียก turning point ช่วงวัยนี้จะเป็นช่วงแห่งวัยที่มีความวิกฤตเกิดขึ้นในชีวิตถ้าประคองได้ผ่านพ้นไปชีวิตจะประสบกับความสุขอย่างมาก เพราะเป็นช่วงที่โยมผู้ชายมีห้วงอารมณ์ไปอย่างหนึ่งโยมผู้หญิงก็ชอบบ่นมากขึ้นโยมผู้ชายก็เป็นภาวะของความเบื่อใช่ไหมโยมส่งสัญญาณเป็นหางคิ้วมาก็ได้นะโยมนะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยและที่สำคัญช่วงวัยนี้จะต้องมาเรียนรู้เรื่องชีวิตใครไม่เรียนรู้เรื่องชีวิตเรื่องฝึกจิตฝึกใจคนนั้นจะทุกข์หนักมากทุกข์หนักครับฝึกใจให้พึ่งได้จะต้องไม่ต้องไปหาที่พึ่งทางใจเมื่อที่พึ่งทางใจไม่เป็นได้ไม่เป็นดังใจเมื่อที่พึ่งทางใจทำให้เราผิดใจพึ่งที่พึ่งทางใจทำให้เราผิดหวัง และเมื่อที่พึ่งทางใจร้อยทั้ง180%ที่ผ่านมาโยมผู้หญิงที่ไม่เรียนรู้เรื่องธรรมะเรื่องชีวิตไม่สนใจเรื่องนี้จะทุกข์สังเกตไหมครับโยมผู้หญิงทุกข์เสร็จเรียบร้อยมักจะไปไหนครับไปหาหมอดู ไปหาหมอดูลดน้ำหมากขาดน้ำมนต์นอนลงที่ไหนกูไปที่นั่นสังฆทานมีที่วัดไหนกูไปที่นั่นสังเกตเลยครับวัดหลวงพ่อปากแดงอะครับใครเคยไปบ้างครับมีแต่โยมผู้หญิงทั้งนั้นเลยนอนลง หาหวย ดูหมอ มีแต่โยมผู้หญิงทั้งนั้นเลยโยมผู้ชายมักจะไม่ค่อยเข้าไปเพราะไปไหนครับ ไปไหนครับ คาราโอเกะร้องเพลงรู้ดีเรื่องนั้นเรื่องยุให้คนอื่นนะ สังเกตไหมทุกหน่อยไปไหนครับไปหาหมอดูแล้วโยมผู้หญิงทุกหน่อยก็ไปแล้วคุณแม่ครับคุณแม่ครับทุกค่ะคุณแม่ก็นั่งหลับตา ที่หนูทุกข์นะลูก เพราะอดีตชาติของหนูเนี่ย เป็นอะไรครับคุณแม่ที่หนูทุกข์เจอปัญหาอยู่ทุกวันนี้นะลูกเพราะอดีตชาติของหนูเนี่ยไปเปิดประตูเมืองให้พม่า เปิดประตูเมืองให้พม่านะลูก แกก็เข้าใจเลย ที่ทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะชาติที่แล้วกูไปเปิดประตูเมืองให้พม่าเหรอเนี่ย แกก็เข้าใจได้แน่ว่าต้องทำยังไงครับคุณแม่คุณแม่ก็แนะนำเห็นไหมครับใจที่ไม่ได้มีที่พึ่งย่อมถูกชักจูง ไปในทางที่ เสียหายทำยังไงครับคุณแม่ไม่ยากลูกเอาหอยไปแขวนเป็นโมบายหน้าบ้าน ไปทำใจมันได้มีอะไรทำมันก็รู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้น นี่คือเหตุผลนะครับเรื่องชีวิตเรื่องจิตนี่มันสำคัญมากทำไมต้องพูดเรื่องครอบครัวเพราะครอบครัวเนี่ยจะเป็นสถาบันที่ เป็นฐานในการที่จะหมุนเกลียวและยกระดับชีวิตเราไปสู่การงานการเงินชีวิตตนคนคองานทั้งหมดทั้งมวลมาจากครอบครัวทั้งหมดเลย